สวัสดีจ้า วันนี้พามาทำขนมคลีนอีกแล้ว เหลืองขนาดนี้ก็คงหนีไม่พ้นสังขยาฟักทองตามตรงว่าตอนแรกภาพในหัวไม่ใช่แบบนี้นะจริงๆอยากได้แบบฟักทองจิ๋วหาซื้อไม่ได้
บอก คือ แต่
ก็กะว่าจะใช้ฟักทองใหญ่ทั้งลูก แต่สิ่งที่ได้มาคือน้องโดนหั่นไปแล้ว สงสัยมันเกินหนึ่งกิโลเวลาสั่งผ่านแอปก็เงี้ยแหละไม่ได้เลือกเองแอบเศร้าอยู่นะ
เวลา
แต่คิดอีกแบบก็ดีเหมือนกันนะใส่ถ้วยฟอยล์แบบนี้สามารถแบ่งทานได้สะดวกเลย
นึ่ง ก็
อุ๊ย ถึงขั้นตอนกรองพอดีเลย ขั้นตอนนี้ควรทำนะคะ น้องจะได้หน้าเนียนๆนุ่มๆเด้งๆเหมือนไข่ตุ๋นเลยแหละ พอดีเครื่องนึ่งของเราใช้เป็นหม้อไฟฟ้านะคะซึ่งนึ่งก็จะค่อนข้างเล็ก
ตัว
เราก็จะแบ่งนึ่งทีละสองถาด นึ่งรอบละประมาณสิบนาทีนะคะพอครบเวลาก็ลองเช็คดูนะคะว่าสุกหรือยังนี้ได้ความหวานจากฟักทองและหล่อฮังก๊วยไม่ได้ถึงกับหวานมากกำลังพอใครลองทำแล้วเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
สูตร ก็ไม่ ดี